สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวชิ้นงานหุ้ม carbon ของ carbonkk นะครับผม มิติใหม่แห่งการรีวิว วันนี้มีเสียงพ่อค้าด้วย ปกตินี่มีแต่เสียงดนตรี โอเค เรามาดูกันทีละชิ้นเลยครับผม รีวิวเป็นบางชิ้นนะครับ เพราะว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าชิ้นส่วนไหนเป็นชิ้นส่วนไหน เรามาดูอันนี้ก่อน อันนี้ตรงไอ้รูเนี่ยน่าจะเป็นเบ้ากุญแจ เก็บขอบให้ละเอียดเลย มาดูอันนี้ ชิ้นโบแดง ตัวนี้เป็น คิดว่ายากที่สุดของของ part นี้ของคันนี้นะครับเนี่ย ต่อผ้าประมาณ สี่ผืนนะครับ กว่าจะได้ชิ้นนี้ ต่อแล้วต่ออีกต่อยับเลย แต่ก็เก็บขอบให้ละเอียด ดูร่องร่องรูน็อตครับ เนียนกิ๊บยากมากชิ้นนี้ อันนี้ดูขอบครับ เก็บขอบให้ละเอียดเลย ยากแต่ว่าทำได้ โอเค เรามาดูอีกชิ้นหนึ่งเป็น วิง วิงล่างครับผม ใต้ไฟ แอบมีโลโก้นิดนึง ชิ้นนี้ก็ ยากพอสมควรครับ เอามาดูกันเรามาดู อ่า ชิ้นนี้ดีกว่า ชิ้นนี้ ไอชิ้นที่ไม่หยิบนี่คือไม่รู้ว่ามันคือชิ้นส่วนไหนนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีนึง เอาที่ผมรู้ก่อน ตัวนี้บังโคลนครับ เก็บขอบให้เป็นไง ไม่โฟกัสอีก สะท้อนกับโคมไฟด้านบนเลยครับ ชิ้นนี้ก็จะมันจะมาติดคู่อยู่กับอันนี้ บังโซ่ครับผม บังโคลนบังโซ่เนี่ยจะติดกันแต่ว่ามันเป็นสองชิ้นแยก ความเรียบ อันนี้ปิดท้ายครับ อันนี้ ปิดท้าย อ่ะเดี๋ยวนี้เรามาถ่ายดูเป็นชิ้นเป็นชิ้นเลย ถ่ายเป็นมุมกว้างๆ เบี้ยวเบี้ยว โอเค จบแล้วครับ ขอบคุณครับผม